สวัสดีค่ะ เลขพิธากลับมาแรงอีกครั้งหลังศาลตัดสินรอดคดีหุ้นสื่อ ITV ทั้งอายุทะเบียนรถเกลี้ยงทุกแผง จากกรณี ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกเจ็ด เพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวได้โพสต์ข้อความระบุว่าด่วนศาลรัฐธรรมนูญมีมติพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไม่พ้นสมาชิกภาพสสเหตุบริษัท ITV ไม่ได้ประกอบกิจการสื่อแล้วปรากฏหลักฐาน ITV ได้หยุดประกอบกิจการสื่อพิธาไม่ขาดคุณสมบัติสส ล่าสุดทางด้านโลกโซเชียลก็ได้กลับมาฮือฮาอีกครั้งสำหรับตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับพิธามติ แปดต่อหนึ่ง เลขพิธาลิ้มเจริญรัตน์อายุ สี่สิบสี่ ปี เกิด สองห้าสองสาม วันที่ ห้า เดือน เก้า เลขดัง สี่สี่ สองสี่ สี่สอง สองสาม สามสอง สองห้า ห้าสอง ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า ห้าศูนย์ เก้าศูนย์ แปดหนึ่ง หนึ่งแปด อย่างไรก็ตามโปรดใช้วิจารณญาณเป็นความชอบส่วนบุคคลเท่านั้นและต่อมาโซเชียลก็ชอบตัวเลขที่เลขพิธาขับรถมา เลขรถพิธาที่ขับมายังศาล เก้าเจ็ดสี่สาม ค่ะเพื่อนๆ เป็นเลขทะเบียนรถที่พิธาขับมายังศาล เก้าเจ็ดสี่สาม และพบว่า สี่สาม ตรงกับอายุ สี่สิบสาม ปีของพิธาพอดี ดังนั้น สี่สามสามสี่ จึงเกลี้ยงทุกแผง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง อุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ